ช่วยด้วย
ไปไอ้แก ไป อีแก ไปไม่ยุ่งไป
ช่วยด้วย
ตบหน้ากูเหรอ
โอ๊ย พี่คะไม่กลัวแล้วลูก
ไป อี
พี่คะ
โอ้ย
ไม่กลัวแล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วย พี่คะ
อย่าทำเลยพี่แก่แล้ว
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
อีแก ไป นี่
พี่คะ
มึงไปยุ่งทำไมล่ะเอาไป
โอ๊ย ช่วยด้วย
ปล่อย ไป ไป
นี่พายแก
ยุ่ง
พี่คะ อย่าทำแม่เลยนะลูกไม่กลัวแล้วลูก
เหนื่อยแล้ว แล้วไม่หนีซะด้วยนะ
กูไปไม่ไหวอ่ะ
ลูกเนี่ยมันหนักตูดหรือไงล่ะแก
ช่วยด้วย
โอ้ ไงกู
พี่คะ พี่คะอย่าลูกมันจะเป็นบาปนะลูก
กูจะฆ่ามัน นี่
โอ๊ย
แล้วไม่หนีซะด้วยไม่เหนื่อย
กูไปไม่ไหวกูโดนฟันมาเนี่ย
ไป ไอ้นี่
โอ๊ย
ยุ่งจริงๆเลย ไม่เป็นไร ไม่มีมีดไม่เป็นไร
อย่าทำแม่เลยนะลูกไม่กลัวแล้วโอ๊ย
ยังไงกูต้องฆ่ามึง
มันจะเป็นบาปติดตัวนะลูก
กูจะใช้สองมือกูนี่แหละ
พี่คะ
ฆ่ามึง
อย่านะลูก
ด้วยมือของกูเอง
อย่า
ไอ้หน้าตยา
พี่คะ ไม่กลัวแล้วลูกอย่าทำแม่เลยอย่าลูก
มึง
นาตยา โอ้โห กระดึง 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 นี่ดูหนอนหันษามากไปแล้วแก
พี่คะ ไม่กลัวแล้วลูกอย่าทำแม่เลยนะ
นิ้ว
อย่าลูก
นาตยานี่ไป นาตยานี่ไป นาตยานี่ไปนี่ไป
ช่วยด้วย
อีกทีสิล่ะ นาตยา นี่ไป พูดไม่รู้เรื่อง
ช่วยด้วย
ไม่ได้
เขาลอดใต้วงขา
ช่วยด้วย
โอ้โหเรียกให้กูช่วยแต่ตัวเองไม่ไปอ่ะ
ทนไม่ไหว
เฮ้ยถูกแล้วคราวนี้แกเจ๊ง
มึงตายแน่
เล่นเรื่องอะไรกัน
นี่แก มึง ตาย
เฮ้ยนี่
เฮ้ย
ไป
ใครตีกู
นันยา แกมากระดึบกระดึบทำไมแกล้งที่ไปกัน
ใครตีกูเนี่ย
อะ
ใครตีกู
อะไรก็ว่า
ไปแกล้งบ้าไปแล้ว
ไม่กลัวนะลูก
มึงต้องตาย
ไม่หนีซะด้วย จุดจดจ้องจ้องครับจุดจดจ้องจ้องจังหวะนี้ กำลังดูเชิงกันทั้งคู่คุณยกเฮ้ย
แก มึงทำอะไร
ไป
มึงพกอาวุธมา
ไหน
มีดสั้น
ไม่มี
มีแล้วอะไร
มันไกลตัดเล็บ
มึงพกมาทำไมเนี่ย
ตัดแล้วขู่
แหมไกลแต่เล็บโอ้ยอาหังกา อาหังกาทำไมอะ
แก
เอาเรื่องกูอีก
อย่าลูก
ตาย
ไปเลยรีบไปเร็วเร็วเร็วรีบไป
หนีไป
จับมันไว้กูบอกให้จับมันไว้ไงโถ่ อีนาฏยา